เป็นไง โอเคไหมคะพี่
โห สุดยอดเลยอ่ะนิวตัน
ไม่คิดเลยเนี่ยว่าตัวแค่เนี้ยจะมีประโยชน์ขนาดนี้เนี่ย
เป็นไง ผมบอกแล้วว่าพวกพี่อะภาระผมไม่ใช่ผมอะภาระพวกพี่
จ้าจ้าฉันเชื่อแล้วจ้าขอโท
ขอโทษ
ษ
ว่าแต่มีไฟแบบเนี้ยเราน่าจะหาอะไรปิ้งกินกันดูนะ
นี่บอกนะว่าก่อกองไฟได้แล้วนี่ยังล่าสัตว์ได้อีกอะ
อ่า
โอ้ย
แบ่งๆกันกินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาออกจากป่า
Yes นี่เอาให้ฉันด้วย
เออ ว่าแต่ที่บอกว่าจะเผาจากป่านี่ นิวตันรู้เหรอว่าทางออกมีตรงไหนอะ
รู้สิครับ
เอ้า ถ้าเกิดรู้แล้วทำไมไม่พาออกตั้งแต่วันนี้เลยล่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
ต้องรออะไรอีก ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้พี่ก็รอหน่อยสิ นี่มันยังมืดอยู่
อุ้ยต้องรออะไรอีกเนี่ย ฉันอยากกลับบ้าน
ก็รอให้มันเช้าก่อนสิ
มันต้องรออ่ะ
โอ้ยก็ตลอดทางที่ผมเดินมาเนี่ยผมทำสัญลักษณ์ไว้เต็มหมดแล้ว แล้วรอให้พรุ่งนี้
เฮ้ยนี่นิวตัน ฉันถามแกจริงๆนะเว้ย แกก่อไอ้กองไฟพวกนี้ได้ยังไงวะ หรือว่าแก เอาไม้ มาถูๆกันให้มันเกิดไฟแบบ ในหนังใช่ปะใช่ปะ
ไม่รู้นี่นะ เนี่ยน้ำมันแล้วเนี่ยไฟแช็ก ใครมันจะโง่เอาไม้มาถูๆกัน ใครทำแบบนั้นมันโคตรโง่
อยู่นิ่งดิวะ แค่นี้เอง ร้องไห้ เมื่อกี้พูดไปซะเยอะ เดี๋ยวก็เสียฟอร์มเอา
โหยหุบปากสักทีได้ไหม ตอนแรกทำเป็นเก่ง ทีตอนนี้มาร้องไห้ หุบปากสักทีวะรำคาญอ่ะ
ไม่เห็นใจกันบ้างเลยเหรอวะ
โอ๊ยรำคาญหุบปากสักที
แกก็ด้วยหุบปากพอกันนั่นแหละ ถ้าเกิดมีใครพูดอีกครั้งหนึ่งนะจะฟาดไม่มียั้งเลย
จะพูดอะไรเหรอไอ้บอส
เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อน
ทำไม แกก็ด้วย เงียบ แกจะลองของนี่ไงฮะ
ฟังก่อน
จะฟังอะไรจะบอก
ฟังก่อน เงียบ ฟังเสียงได้ยินเสียงอะไรไหม
จะหัวเราะให้ตายเลยไหมฮะ
โอ้ยล้อเล่นนิดเดียวเองน่ะ
นิดเดียวหรอกแค่เนี้ยฮะ
<laughs> ก็นี่ไง อุตส่าห์มารับแล้วนี่ไง
ผมว่าเราอย่าเพิ่งเสียเวลาคุยกันตรงนี้ดีกว่าไหมครับพวกคุณทั้งหลาย ที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัย แล้วอีกอย่างกว่าจะถึงหมู่บ้านมันใช้เวลาจนถึงเช้าเลยนะครับ เรารีบเดินทางกันดีไหมครับผม เชิญครับตามผมมาครับ